ที่รักทุกคนคะน้ำเปล่าเป็นน้ำอมฤตที่ปลุกจิตบำรุงใจของคุณให้ลุกฟูมีพลังอยู่ทุกๆวัน ทุกๆวันคุณจะต้องจุดไฟให้ตัวเองนะคะ วันนี้ติ๊กมาบอกวิธีการจุดไฟให้คุณนะ นั่นก็คือน้ำนั่นเอง ตื่นมาไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะตื่นกี่โมงนะคะ ดื่มมันเข้าไปเลยหนึ่งลิตรค่ะหนึ่งลิตรมีห้าแก้วเองมีแก้วปกตินะคะ แก้วติ๊กดันน่ารักด้วยเห็นไหมเนี่ยเออดีนะภาชนะคุณหาน่ารักก็ดีนะคะ มันทำให้อะไรอ่ะมันทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการดื่มมา <laughs> จริงๆนะดื่มไปก็มองไปดื่มไปก็มองไปอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หาแก้วแบบนี้เนี่ยแค่นี้เองเนี่ยหนึ่งลิตรแล้วก็เนี่ยห้าแก้ว ตื่นมาดื่มไปเลยค่ะ แล้วรอห้าถึงสิบนาทีนะการขับถ่ายคุณจะพรวดมาเลยทันทีค่ะ คุณคะความลับนะ คุณจะต้องขับถ่ายไม่เกินเจ็ดโมงเช้านะ เพราะลำไส้ใหญ่ของคุณนะทำงานอยู่ประมาณนั้นนะคะ ถ้าคุณขับถ่ายได้อย่างเจ็ดโมงเช้านะคุณจะมีออร่าผิวพรรณคุณจะดี แล้วก็เด็กไปอีก ยี่สิบ ปีโคตรๆอันนี้ไม่ได้โม้นะพูดจริง ๆนะคะ จากนั้นแล้วในแต่ละวันในระหว่างวันให้ดื่มน้ำแบบนี้แหละค่ะนะคะเนี่ยในทุกๆหนึ่งชั่วโมง คุณจะต้องดื่มน้ำให้ได้ หนึ่งถึงสอง แก้ว ไม่รู้แหละคุณไปถึงที่ทำงานกี่โมงหกโมงเจ็ดโมงแล้วก็ตามน่ะพอไปถึงงานทุกๆหนึ่งชั่วโมงหนึ่งสองแก้วแบบนี้นะคะ จนยาวไปถึงสี่โมงเย็นเลิกงานพอดีกลับบ้านค่ะ <laughs> เห็นไหมทำแบบนี้ค่ะ มันสุดยอดมากติ๊กทำแบบนี้เป็นระยะเวลามาเป็นหลายปีมากนะคะแล้วสุขภาพมันดีเลยมาแชร์คุณต่อนะ เอาไปทำกันนะคะ มันเจ๋งสุดๆเลยค่ะ
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long. Gotta do my hair, put my makeup on. It's Friday night and I won't be long till I hit the dance floor.